ซึ่งทาง DC เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชื่อว่า DC Extended Universe แล้วนะ เขาใช้ชื่อว่า World of DC คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับจักรวาล DC เนี่ยก็จะมารวมอยู่ในงาน DC FanDome นี้เลยครับ หนังตะลุง Hot News ทาง DC ครับได้มีการจัดงาน DC FanDome ขึ้นมาครับ ซึ่งไอ้งาน DC FanDome เนี่ยพูดง่ายๆเลยมันก็คืองานแฟนมีตงานแฟนมีตสำหรับแฟนๆของ DC นะฮะ ซึ่งทาง DC เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชื่อว่า DC Extended Universe แล้วนะ เขาใช้ชื่อว่า World of DC คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับจักรวาล DC เนี่ยก็จะมารวมอยู่ในงาน DC FanDome นี้เลยครับ โดยที่ในงาน DC FanDome เนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์หลายๆอย่างนะฮะ ซึ่งหลักๆเลยที่เรารอคอย ต้องบอกว่าเรารอคอยที่จะได้เห็นมันมากที่สุดเลยนั่นก็คือภาพของ Black Adam ภาพของ The Flash แล้วก็ภาพของภาพยนตร์เรื่อง The Batman เวอร์ชันของ Matt Reeves นั่นเองครับ ซึ่งทั้ง สาม เรื่องเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ให้เราได้เห็นตัวอย่างนะฮะอย่างของ The Flash กับของ Black Adam เนี่ยได้มีการปล่อยตัวอย่างอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอย่างซะทีเดียวต้องบอกว่าปล่อยเป็น sneak peek เขาใช้คำว่า sneak peek นะฮะปล่อยออกมาให้เราได้เห็นเป็นตัวอย่างสั้นๆ แบบสั้นมากๆ แทบจะยังถ่ายทำไม่เสร็จแทบจะยังไม่รู้อะไรเลยครับว่าในตัวอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ภาพของอ่าชุด Black Manta ของภาพยนตร์เรื่อง Aquaman ภาค สอง ก็มีการปล่อยออกมาให้เราได้ดูในงาน DC FanDome ครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะโดยโดยโดยที่โดยที่ตัวอย่างแรกที่มีการปล่อยออกมาเนี่ยที่เราได้ดูกันเนี่ยที่เป็นภาพยนตร์หลักๆเลยนะ นั่นก็คือตัวของภาพยนตร์เรื่อง The Flash ครับ The Flash เนี่ยฮะในในตัวของ The Flash เนี่ยเราได้เห็นตัวของ Barry Allen เนี่ยตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Batman v Superman ใช่ไหมครับ Batman Batman v Superman ตอนนั้นนะฮะ Dawn of Justice ให้เราได้เห็นเป็นภาพแรกของ The Flash ครับว่า The Flash เนี่ยมีตัวตนเป็น Barry Allen แบบไหนอย่างไรนะฮะ โดยที่เราได้เห็นตัวตนจริงๆของ The Flash ก็คือตัวของคุณ Ezra Miller เนี่ยมารับบทเป็น Barry Allen ตั้งแต่ในภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Justice League ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้เห็นข่าวออกมาเยอะแยะมากมายเลยว่า Ezra Miller จะมารับบทเป็น The Flash แบบไหนอย่างไร ในภาพนี้ครับเป็นชุดที่แตกต่างนะฮะนับว่าเป็นชุดที่แตกต่างจากของเอ่อในใน Justice League พอสมควรเลยนะฮะ แต่ว่าที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี้เลยเนี่ยก็คือตัวของ The Flash คนอื่นครับ นั่นคือตัวคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ตัวคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็เป็น The Flash เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเป็นการอนุมานได้ครับว่า ในภาพยนตร์เรื่อง The Flash ที่จะได้ดูกันในปีหน้าเนี่ยฮะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช่วงหนึ่งของของ The Flash ที่ชื่อว่า Flashpoint ครับซึ่งใน Flashpoint เนี่ยมันก็จะมี The Flash หลายตัวออกมามากเลยใช่ไหม The Flash มี The Flash จากอ่าเป็น Barry Allen มี The Flash จากจักรวาลนู้นจักรวาลนี้จักรวาลนั้นนะฮะแตกต่างกันนะฮะแตกต่างกันจากจักรวาลของ Marvel นะฮะถ้าเป็นจักรวาล Marvel เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะย้ายมิติข้ามเวลาเนี่ยมันคือการต้องย่อตัวให้เล็กลงเพื่อที่จะไปโผล่ในอีกช่วงเวลาหนึ่งนะฮะใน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  Avengers Endgame ที่ Ant-Man เนี่ยมันพูดเอาไว้ใช่ไหมครับแต่ว่าใน The Flash เนี่ยครับทางจักรวาล DC เขาบอกว่าเออถ้าคุณอยากจะข้ามเวลาเนี่ยคุณต้องเร็วนะคุณต้องเร็วมากๆเลยเหมือนกับใน Justice League เวอร์ชัน Snyder Cut เนี่ยตัวของ The Flash เนี่ยฮะเป็นตัวที่ช่วยกอบกู้โลกเลยนะเพราะว่าตัว The Flash เนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งแล้วก็ย้อนเวลาของตัวเองกลับมาได้นะฮะซึ่งมันก็ทำทำให้เราได้เห็นเลยครับว่าทาง DC เนี่ยคิดจะเล่น The Flash ที่เป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์แยกเดี่ยวเนี่ยในเวอร์ชั่นที่น่าจะเป็นการอิงเอาใน Flashpoint เนี่ยมาใช้ในการเล่าเรื่องใน The Flash ครั้งนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ให้เราได้เห็น The Flash หลายๆตัวครับว่ามี The Flash ตัวไหนออกมาบ้างมี Batgirl ที่โผล่ออกมาแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่โผล่ออกมานั่นก็คือหูแบทแมนครับต้องบอกว่าเป็นหูแบทแมนนะเห็นเป็นแบทแมนนั่นแหละแต่ว่าแบทแมนเนี่ยฮะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแบทแมนที่ออกมาเนี่ยจะเป็นคนไหนอย่างไรแต่ว่าแบทแมนที่ที่เขาเก็งๆกันไว้ที่เราได้เห็นในตัวอย่างของ The Flash เนี่ยก็คือแบทแมนเวอร์ชั่นของคุณไมเคิลคีตันนะฮะที่หูมันจะยาวๆหูมันจะยาวๆนะฮะถ้าเป็นเวอร์ชันของคริสเตียนเบลเนี่ยก็จะมันจะหูสั้นลงมานิดนึงนะฮะใน The Flash ครั้งนี้ครับมีความเป็นไปได้มากเลยว่าจะไปดึงเอานักแสดงที่มาร่วมงานที่เคยร่วมงานเป็นหนึ่งในตัวละครของ DC เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะมารวมอยู่ใน The Flash ครั้งนี้ด้วยก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมสันนิษฐานเอาไว้นะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับนี่คือภาพของคุณแอนดี้มูชิเอติครับแอนดี้มูชิเอติเนี่ยก็คือคนที่เป็นผู้กำกับ The Flash ครับหลังจากที่มีการปล่อยงาน DC FanDome มาเนี่ยตัวของแอนดี้มูชิเอติครับได้มีการโพสต์ภาพภาพนี้ใน ไอ จี ออกมาครับซึ่งเป็นภาพที่บ่งบอกว่า The Flash เนี่ยได้ได้ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเลยครับว่าตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างเต็มๆนะ teaser แรกจริงๆเนี่ยเป็น trailer แรกจริงๆของ The Flash เนี่ยจะให้เราได้เห็นในเร็วๆนี้ครับอาจจะภายในปีนี้แหละอาจจะภายใน สองถึงสาม เดือนนี้นะถ้าถ้าภาพนี้เพิ่งลงไปเมื่อประมาณสองวันก่อนนะฮะสองวันก่อนแล้วก็ให้เราได้เห็นว่า The Flash เนี่ย ถ้ากว่าเขาจะทำ ซี จี อะไรให้มันให้มันดูเป็นตัวอย่างได้อะน่าจะใช้เวลาประมาณสองเดือนนะน่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมก่อนคริสต์มาสเนี่ยเราน่าจะได้เห็นตัวอย่างแรกของ The Flash กันแล้วแน่นอนครับ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งของจักรวาล DC ครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่คือภาพเป็นภาพแรกนะเป็นภาพแรกที่ให้เราได้เห็น The Rock ครับตัวของ The Rock เนี่ยฮะได้มีการถูกทาบทามแล้วก็มีการเสนอชื่อมาตั้งแต่แรกๆก่อนอันนี้นานแล้วครับว่าจะมารับบทเป็น Black Adam Black Adam คือใครล่ะ Black Adam เป็นเหมือนกับตัวไอ้เจ้าชาแซมอะฮะใครจำชาแซมได้ชาแซมที่มันเป็นเด็กคนหนึ่งมันพูดว่าชาแซมมันได้รับพลังมาจากพ่อมดโบราณใช่ไหมมันพูดคำว่าชาแซมปุ๊บมันจะได้รับพลังของซูเปอร์ฮีโร่มาอยู่ในตัวนะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเป็น The Rock อันนี้จะเป็นชาแซมที่เหมือนเป็นรุ่นแรกครับในชื่อของ Black Adam นะฮะในตัวอย่างของในตัวอย่างที่ DC FANDOME ได้มีการปล่อยออกมาเนี่ยได้มีการนำเอา The Rock เลยนะมาพูดเข้าทีมาพูดเข้า teaser ของของ Black Adam ในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งที่เราได้เห็นตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหน้าของ The Rock เต็มๆนะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรเพียงแต่ที่เราได้เห็นตอนนี้ก็คือชุดผ้าคลุมแบบนี้นะฮะกับชุดสีดำที่เป็นชุดชุด bodysuit เลยฮะแล้วก็มีตัวของโลโก้สายฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของ Black Adam เนี่ยอยู่ในตัวของ The Rock นั่นเองแล้วก็อีกภาพหนึ่งคือภาพนี้ครับเป็นภาพของ The Rock เนี่ยกำลังจับจับของคนจับคนที่ไปปลุกปลุกชาแซมขึ้นมาแล้วก็ใช้ไฟฟ้าช็อตจืดๆๆๆๆนะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้คนคนนั้นก็กลายเป็นเถ้าถ่านไปอันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าตาเต็มๆของ The Rock เหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนพูดเอาไว้เลยว่ากลัวนะครับน่ากลัวเหมือนกันว่า ทาง The Rock เนี่ยเขาอาจจะมามาได้เล่นภาพยนตร์ที่ไม่ใช่เป็นแนว action comedy เหมือนที่ที่เราดูดูกันที่เราสนุกกันมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่าในครั้งนี้ถ้าเป็น Black Adam เนี่ยมาเป็น anti-hero แบบเนี้ยมาเป็นตัวร้ายแบบเนี้ย The Rock อาจจะได้เล่นเป็นภาพยนตร์ที่ออกจะเป็นแนวเครียดเครียดซะบ้างด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าก็รอคอยดูกันอีกทีนะฮะว่า anti-hero คนนี้ครับจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนี่เป็นเพียงแค่ teaser แรกออกมาเท่านั้นเองนะฮะนอกจากนั้นในงาน DC FanDome ก็มีการปล่อยภาพของ The Rock ที่เป็นภาพ fan art ภาพ concept art นะฮะที่มีการปล่อยออกมาซึ่งภาพเนี่ยผมว่าก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยได้เห็นกันเยอะหน้าน่าจะเยอะมากแล้วครับแล้วก็ตัวละครที่จะมาสมทบใน ใน Black Adam เนี่ยฮะก็จะมีตัวของ Pierce Brosnan นะฮะเจมส์บอนด์คนก่อนหน้านี้นี่แหละครับมาเล่นเป็นด็อกเตอร์เฟตนะฮะที่มาร่วมเล่นในในภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ครั้งนี้ด้วยครับผมยังไงก็รอคอยติดตามนะฮะว่าถ้าตัวอย่างเต็มๆปล่อยออกมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะฮะเห็นแค่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ดูภาพยนตร์เกี่ยวกับจักรวาล DC ที่เป็นเป็นฝั่ง anti-hero บ้างนะฮะหลังจากที่ทาง Marvel นะทาง Sony เนี่ยได้มีการทำเอา anti-hero อย่างเอ่อ Venom ออกมาแล้วนะฮะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ไม่ไม่เยอะนะแต่ว่าไอ้ที่เปลี่ยนแปลงหลักๆเลยก็คือถ้าเป็น Venom ตาม comic เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เป็นเป็นแมงมุมอยู่ตรงหน้าอกแต่ว่าใน Venom เวอร์ชันภาพยนตร์ของ Sony ที่ทำเนี่ยฮะไม่มีสัญลักษณ์แมงมุมอยู่ตรงหน้าอกนะฮะอันนี้เราคอยติดตามกันอีกทีนะฮะว่าตัวอย่างชาแซมที่ปล่อยออกมาตัวต่อไปจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอีกข่าวเด่นหนึ่งครับที่มีการปล่อยออกมาล่าสุดเลยก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Batman The Batman ได้มีการปล่อยตัวอย่างเต็มออกมาแล้วนะฮะซึ่งในตัวอย่างเต็มที่ปล่อยออกมานี้ครับให้เราได้เห็นโฉมของ แบทแมนเวอร์ชันที่คุณโรเบิร์ตแพตติสันได้มาเล่นเป็นแบทแมนนั่นเองครับให้เราได้เห็นโทนที่มันหม่นๆ dark ๆนะฮะเวอร์ชันของแมตต์รีฟที่มีการปล่อยออกมาเนี่ยโดยที่ตัวของโรเบิร์ตแพตติสันนะฮะมาร่วมเล่นในครั้งนี้ก็สงสัยเหมือนกันผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเออไอตัวตัวของแบทแมนเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งนะฮะที่โรเบิร์ตแพตติสันเดินเข้าไปอ่าเดินเดินเข้าไปในในหมู่ผู้ร้ายแล้วไอ้พวกผู้ร้ายมันก็ยิงนะยิงตัวซึ่งไอ้ชุดชุดที่แบทแมนมันใส่มันก็เป็นชุดเกราะกันกระสุนนะฮะก็สงสัยว่าไม่ยิงปากกันวะปากปากแบทแมนก็มีไม่ลองไม่ยอมยิงมันนะ จริงไหมจริงไหมนะฮะก็เป็นเป็นอะไรที่สงสัยเหมือนกันแต่ว่าหูที่เราเห็นนะหูหูแบทแมนเวอร์ชันนี้จะเป็นหูสั้นๆแล้วก็ทรงมันจะกลมๆมนๆหน่อยนะฮะแต่ว่าความดุความดิบความ dark นี่เห็นกันเต็มๆเลยให้เราได้เห็นตัวของวายร้ายที่ออกมาในเรื่องนี้ถึงสามตัวด้วยกันนะที่ผมจับได้นะครับก็มีตัวของเพนกวินนะฮะที่คุณคอลินฟาเรลเล่นเป็นเพนกวินนั่นเองซึ่งมีการ makeup ซะแตกต่างไปเลยนะฮะมีด็อกเตอร์ริดเลอร์ครับแล้วก็แคทวูแมนที่โผล่ออกมาให้เราได้เห็นกันในตัวอย่างนี้ด้วยรวมไปถึงนายตำรวจจิมกอร์ดอนนะครับที่คุณเจฟฟรีย์ไรท์มาเล่นเป็นจิมกอร์ดอนในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยผมบอกตรงๆว่าเราอาจจะได้เห็นอะไรที่แปลกตาเราพอสมควรนะถ้าเป็นยุคก่อนๆนั้นเนี่ยคนที่มาเล่นเป็นเป็นตัวเอกอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคนผิวขาวธรรมดาทั่วไปแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมเห็นว่าหลายทีแล้วที่มีการเปลี่ยนเอาคนผิวสีมาเล่นเป็นตัวเอกหรือตัวละครที่เคยเป็นคนผิวขาวด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่บ่งบอกเลยว่าคนทั่วโลกเนี่ยสามารถรับรู้ได้สามารถรับดูได้นะฮะแล้วก็เป็นการไม่ไม่เป็นการแบ่งชนชั้นกันเลยนะฮะไม่เป็นการเหยียดกันเลยที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะในครั้งนี้ก็รอคอยดูครับว่าความ dark ของแบทแมนเวอร์ชันแมตต์รีฟเนี่ยจะ dark ขนาดไหนนะฮะหลังจากที่โจ๊กเกอร์ The Joker ของท็อดฟิลิปได้มีการทำเอาไว้เป็นโจ๊กเกอร์ตีความใหม่ตรงนั้นก็มีความ dark พอสมควรแล้วนะมาเจอแบทแมน The Batman ในครั้งนี้ก็รอคอยดูกันครับว่าจะมีความ dark มากขึ้นขนาดไหนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel